เขาบอกว่าผมมาเป็นเสือนอนกิน กินดอกเบี้ยอย่างเดียวแล้วคนขายฝากจะได้อะไร ได้เงินไปใช้หมุนเวียนไง อย่างเคสล่าสุดอะได้เงินไปปิดหนี้ แล้วเขาไปกู้ซื้อบ้านได้ หมุนเวียนธุรกิจ เอาไปเทรดคริปโต เอาไปลงทุนในหุ้น แล้วยังมีอีกเพียบเลย นี่คือสิ่งที่เขาได้มากกว่าแล้ว ไม่ต้องไปวุ่นหาเงินมาจ่ายดอกเบี้ยแพงๆ กู้นอกระบบอะดอกเบี้ยไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ผมไม่เช็คเครดิตแบ็คลิสต์บูโรแล้วดูผมกี่เปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยถูกต้องตามกฎหมายไม่เกิน หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน คุณได้ผมก็ได้มันก็แฟร์ๆผมก็ได้แค่ดอกเบี้ย แล้วผมไม่มีนโยบายยึดรถอีก คุณไม่มีเงินต้นมาคืน ผมก็ยินดีให้ต่อดอก คุณอยากขายขาดผมก็รับซื้อราคาตลาด หรือหาลูกค้าให้ ถ้าอยากได้ราคาสูงกว่านี้ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ได้อะไร คุณไปกู้นอกระบบก็ได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ แล้วอย่าคิดว่าผมจะสบายนะ เพราะผมต้องหาที่จอดให้เขารถร้อยคันก็ต้องมีที่จอดเป็นร้อยคัน มูลค่าที่จอดเท่าไหร่ ค่าเสียเวลา ค่าดูแลรถคุณอีก ค่ารปภค่ากล้องวงจรปิดอีก ไหนจะมารับความเสี่ยงถ้าคุณทิ้งรถอีก แล้วราคารถมันตกทุกวันนะ เนี่ยเหรอเสือนอนกิน มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะธุรกิจเนี้ย